บานใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ชมจันทร์สรรพคุณของชมจันทร์นะคะ ก็เป็นยาระบายค่ะ เป็นยาระบายได้ดีมากๆเลยค่ะ ค่อนข้างจะขับได้ดีมาก ไม่เหนื่อยไม่เพลียนะคะ จะขับ จะขับอ่า ของเสียของเก่า ที่ตกค้างออกได้ดีมากๆเลยค่ะ ดีดีกว่าถ้าความเห็นของนางนะคะ ดีกว่าอ่ายายายาถ่ายค่ะ เพราะว่าเขาเขาเขาเป็นสมุนไพรน่ะเนาะ limit เขาจะมีค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็โอ้โห รีดออกดีมากเลยค่ะ ดอกสีขาวใหญ่มากค่ะ